เซอร์เอ็ดมันด์ โทบี้ บาร์ตัน สิบแปด มกราคม สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ถึง เจ็ด มกราคม สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เป็นนักการเมืองชาวออสเตรเลีย ทนายความ และนักกฎหมายที่ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของออสเตรเลีย จาก หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคคุ้มครองการค้า ก่อนที่จะลาออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เพื่อมาเป็นผู้พิพากษา ผู้ก่อตั้งศาลสูงของออสเตรเลีย ซึ่งเขาดำรงตำแหน่งอยู่จนกระทั่งเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาร์ตันถือเป็นบิดาผู้ก่อตั้งของออสเตรเลีย ผู้นำหลักในสหพันธรัฐอาณานิคมของออสเตรเลีย และผู้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งเครือจักรภพ บาร์ตันเป็นผู้สนับสนุนสหพันธรัฐอาณานิคมของออสเตรเลียตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งเขาสรุปเป้าหมายไว้ว่า ชาติหนึ่งเพื่อทวีปหนึ่ง และทวีปหนึ่งเพื่อชาติหนึ่ง หลังจากเฮนรี่ พาร์คส์เกษียณอายุ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำขบวนการสหพันธรัฐในรัฐนิวเซาท์เวลส์ เขาเป็นตัวแทนในการประชุมร่างรัฐธรรมนูญ มีบทบาทสำคัญในการร่างรัฐธรรมนูญแห่งชาติ และเป็นหนึ่งในผู้นำการรณรงค์เพื่อสหพันธรัฐ ในการลงประชามติครั้งต่อมา ปลายปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย แม้จะมีความผิดพลาดของโฮปทาวน์ในตอนแรก บาร์ตันก็ได้รับมอบหมายให้จัดตั้งรัฐบาลรักษาการในฐานะนายกรัฐมนตรีคนแรกของออสเตรเลีย เขาเริ่มดำรงตำแหน่งในวันที่ หนึ่ง มกราคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่มีการรวมชาติ ในการเลือกตั้งสหพันธรัฐครั้งแรกในเดือนมีนาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บาร์ตันและกลุ่มคุ้มครองได้ชัยชนะในที่นั่งส่วนใหญ่ แต่ก็ยังไม่ถึงเสียงข้างมาก เขาสามารถรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ได้ โดยการร่วมมือกับพรรคแรงงานออสเตรเลีย หรือ เอ แอล พี ที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ ซึ่งครองอำนาจอยู่ รัฐบาลบาร์ตันได้จัดตั้งสถาบันระดับชาติใหม่ๆขึ้นหลายแห่ง รวมทั้งกองกำลังป้องกันออสเตรเลีย หรือ Australian Defence Force และหน่วยงานบริการสาธารณะแห่งเครือจักรภพ หรือ Commonwealth Public Service รัฐบาลได้ริเริ่มสิทธิเลือกตั้งของสตรีทั่วประเทศ และวางรากฐานของนโยบายออสเตรเลียขาว หรือ White Australia ด้วยพระราชบัญญัติจำกัดการเข้าเมืองคศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บาร์ตันละทิ้งการเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เพื่อเป็นหนึ่งในสามสมาชิกผู้ก่อตั้งศาลสูง ซึ่งรัฐบาลของเขาได้จัดตั้งขึ้น อัลเฟรด ดีกิน สืบทอดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากเขา ในศาล บาร์ตันสามารถกำหนดทิศทางการตีความรัฐธรรมนูญที่เขาช่วยร่างขึ้นในศาลได้ บาร์ตันเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม คศหนึ่งพันแปด ร้อยสี่สิบเก้า ที่กลีบ เมืองซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เขาเป็นบุตรคนที่ สิบเอ็ด จากพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน ของแมรี่ ลูอีซา นามสกุลเดิม ไวดา และวิลเลียม บาตัน เขามีพี่สาว เจ็ด คนและพี่ชาย สี่ คน รวมทั้งนักเขียน จอห์น เบอร์เนต บาตัน พี่น้องของเขาสามคนได้เสียชีวิตในวัยเด็ก นามสกุลจริงของเขาไม่เคยถูกใช้ในครอบครัวมาก่อนเลย และอาจเป็นเคารพเกียรติต่อเอ็ดมันด์ เคนเนดี นักสำรวจที่เพิ่งเสียชีวิตไป พ่อแม่ของบาตันเกิดในลอนดอน ประเทศอังกฤษ ถึงแม้ว่าครอบครัวของฝ่ายพ่อจะมีพื้นเพมาจากเดวอน พวกเขามาถึงอาณานิคมนิวเซาท์เวลส์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด และลูกๆของพวกเขาเกือบทั้งหมดเกิดในออสเตรเลีย วิลเลียม บาตันทำงานหลากหลายอย่างทั้งในฐานะนักบัญชี เจ้าของตลาด นักโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้น และตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจของเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป และเขาล้มละลายในครั้งหนึ่ง วัยเด็กและการศึกษา บาตันใช้ชีวิตช่วงแรกในกลีบ แต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ในเขตชั้นในของเมือง โดยอาศัยอยู่บนถนนคัมเบอร์แลนด์ในเดอะร็อกส์ เขาได้รับการดูแลอย่างสะดวกสบาย ถึงแม้ว่าพ่อของเขาจะประสบปัญหาทางการเงินหลายครั้ง เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวในช่วงเวลาดังกล่าว แม่ของเขาจึงเปิดโรงเรียนประจำสำหรับเด็กผู้หญิง พ่อแม่ของเขามีความรู้ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ของเขาเป็นผู้ให้คำแนะนำและกำลังใจอันมากสำหรับความสำเร็จทางการเรียนที่พึงประสงค์ของเอ็ดมันด์ บาตันเริ่มต้นการศึกษาอย่างเป็นทางการที่โรงเรียนประชุมฟอร์ดสตรีทในปัจจุบัน ต่อมาเขาเข้าเรียนที่โรงเรียนซิดนีย์แกรมมาซึ่งอาจเป็นนักเรียนกลุ่มแรกหลังโรงเรียนเปิดทำการในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งในเพื่อนสนิทของเขาในวัยเยาว์คือ ริชาร์ด โอคอนเนอร์ ซึ่งต่อมาได้ร่วมงานกับเขาในศาลสูง บาตันเป็นหัวหน้านักเรียนและหัวหน้าโรงเรียนที่โรงเรียนซิดนีย์แกรมมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยซิดนีย์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เมื่ออายุ สิบห้า ปี และได้รับรางวัลพิเศษจากสภามหาวิทยาลัย บาตันไม่ได้รับทุนการศึกษาหนึ่งในสามทุนเข้ามหาวิทยาลัย เนื่องจากขาดความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ในมหาวิทยาลัย บาตันเชี่ยวชาญด้านวรรณคดีคลาสสิก แต่ก็ยังศึกษาวรรณคดีอังกฤษ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และภาษาฝรั่งเศสอีกด้วย เขาเชี่ยวชาญด้านภาษากรีกโบราณ และภาษาละตินเป็นอย่างดี และยังคงเชี่ยวชาญทั้งสองด้านนี้ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขา ศาสตราจารย์คนใหม่ ชาลส์ แบทแฮม เข้ามาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้ง บาร์ตันได้รับทุนการศึกษาในชั้นปีที่ สอง และปีที่ สาม เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีศิลปกรรม ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และได้รับเหรียญเทียบเท่าเหรียญมหาวิทยาลัยและเงินรางวัล ยี่สิบ ปอนด์ เขาสอบเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ศิลปกรรมในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ
บาร์ตันเป็นผู้สนับสนุนสหพันธรัฐตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งกลายเป็นวาระทางการเมืองที่สำคัญ หลังจากคำปราศรัยเรื่อง Tenterfield ของเฮนรี่ ปาร์คส์ และเป็นตัวแทนในการประชุมแห่งชาติออสเตรเลียเซียในเดือนมีนาคมคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ในการประชุมนั้น เขาได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนถึงการสนับสนุนหลักการที่ว่าการค้าและการติดต่อสื่อสารจะต้องเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ในออสเตรเลียที่เป็นสหพันธรัฐ เขายังสนับสนุนว่าไม่เพียงแต่สภาล่างเท่านั้น แต่รวมถึงสภาสูงด้วย ควรเป็นตัวแทนและควรยกเลิกการอุทธรณ์ต่อสภาองคมนตรี เขายังมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับรัฐธรรมนูญของออสเตรเลียที่ประกาศใช้ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย อย่างมาก อย่างไรก็ตาม กลุ่มคุ้มครองการค้ายังคงสนับสนุนการรวมชาติอย่างไม่แยแส และในเดือนกุมภาพันธ์คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาร์ตันได้ลาออกจากสภา และลงสมัครรับเลือกตั้งในอีสต์ซิดนีย์ พร้อมประกาศว่าตราบใดที่การคุ้มครองการค้าหมายถึงกระทรวงของศัตรูต่อการรวมชาติ พวกเขาจะไม่ได้รับคะแนนเสียงจากเขา เขาได้รับคะแนนเสียงสูงสุด และต่อมาได้ลงคะแนนเสียงให้กับพาร์คส์ แต่ปฏิเสธที่จะดำรงตำแหน่งในรัฐบาลเสียงข้างน้อยของเขา หลังจากพรรคแรงงานถอนการสนับสนุน และรัฐบาลพ่ายแพ้ในเดือนตุลาคมคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด พาร์คส์ได้ชักชวนให้เขาเข้ารับตำแหน่งผู้นำขบวนการสหพันธรัฐ ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ในเดือนมกราคมคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ดิปส์ได้จัดตั้งรัฐบาลคุ้มครองในรัฐนิวเซาท์เวลส์ และบาร์ตันตกลงที่จะกลับไปดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุด โดยมีสิทธิประกอบวิชาชีพทนายความส่วนตัว ข้อตกลงของเขามีพื้นฐานอยู่บนการที่ดิปส์ตกลงที่จะสนับสนุนมติของรัฐบาลกลางในการประชุมรัฐสภาที่จะถึงนี้ ความพยายามในการร่างมติของรัฐบาลกลางถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากดำรงตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีของรัฐนิวเซาท์เวลส์ ซึ่งในระหว่างนั้นเขาต้องรับมือกับการประท้วงของคนงานเหมืองแร่โบรเคนฮิลล์ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง และการพิจารณาร่างกฎหมายปฏิรูปการเลือกตั้งที่ซับซ้อน เขาได้นำเสนอมติของรัฐบาลกลางต่อสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า แต่ไม่สามารถนำเสนอในคณะกรรมาธิการได้ ในขณะเดียวกัน เขาเริ่มรณรงค์เพื่อกระจายการสนับสนุนสหพันธรัฐไปยังประชาชนด้วยการประชุมที่เมืองโคโรวาและอันเบอรีในเดือนธันวาคม คศ หนึ่ง พันแปดร้อยเก้าสิบสอง แม้ว่าในที่สุดเขาจะสามารถนำมติของรัฐบาลกลางมาพิจารณาในคณะกรรมาธิการได้ในเดือนตุลาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ได้ แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถนำพวกเขาไปพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรได้ ในเดือนธันวาคม เขาและริชาร์ด โอคอนเนอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถูกซักความเกี่ยวกับข้อตกลงที่จะทำหน้าที่เป็นทนายความส่วนตัว เพื่อต่อต้านรัฐบาลในคดีพราวฟุตกับ The Railway Commissioner ขณะที่บาร์ตันลาออกจากคำร้อง เขาแพ้คำร้องเกี่ยวกับสิทธิของรัฐมนตรี ในการทำหน้าที่เป็นทนายความมืออาชีพในคดีต่อต้านรัฐบาล และลาออกจากตำแหน่งอัยการสูงสุดทันที ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาร์ตันลงสมัครชิงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติรัฐนิวเซาท์เวลส์จากการเลือกตั้งผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ ซึ่งกำหนดให้สวมใส่ชุดครุยในโอกาสนี้ แต่พ่ายแพ้ให้ต่อวิลเลียม ชาลส์ วินเดเยอร์ ด้วยคะแนนเสียง สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบสาม เมื่อวินเดเยอร์ลาออก บาร์ตันชนะการเลือกตั้งซ่อมในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อการเลือกตั้งถูกยกเลิก เขากลายเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเวลลิงตัน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึงมกราคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ในขั้นตอนนี้ เขามองว่าแทบไม่จำเป็นต้องชี้ให้เห็นถึงการสนับสนุนการค้าเสรี ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เขาได้เป็นประธานสภานิติบัญญัติรัฐนิวเซาท์เวลส์ ทั้งมีอายุเพียง สามสิบสาม ปี และเป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดที่ถูกเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานสภานิติบัญญัติของออสเตรเลีย ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติรัฐนิวเซาท์เวลส์ตามการยุยงของเซอร์เฮนรี่บาร์ก ในเดือนมกราคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เขาตกลงที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัยการสูงสุดของรัฐนิวเซาท์เวลส์ในรัฐบาลคุ้มครองการค้าของจอร์จดิฟ แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเคยสนับสนุนการค้าเสรีก็ตาม รัฐบาลนี้ดำรงอยู่ได้จนถึงเดือนมีนาคม เมื่อปาร์คส์ได้จัดตั้งรัฐบาลขึ้นใหม่อีกครั้ง
ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาร์ตันได้รับคะแนนเสียงสูงสุดจากการเลือกตั้งผู้แทนจากรัฐนิวเซาท์เวลส์ให้เข้าร่วมการประชุมรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้พัฒนารัฐธรรมนูญสำหรับสหพันธรัฐที่เสนอ แม้ว่าเซอร์ซามูเอล กริฟฟิธจะเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ แต่บาร์ตันเป็นผู้นำทางการเมืองที่ผลักดันร่างรัฐธรรมนูญผ่านการประชุม ในเดือนพฤษภาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาร์ตันได้รับการแต่งตั้งเป็นครั้งที่สองในสภานิติบัญญัติ ตามคำแนะนำของรีดให้ดูแลร่างกฎหมายสหพันธรัฐในสภาสูง ซึ่งทำให้แจ็ควอนช์อัยการสูงสุดของรีดมีอิสระในการคัดค้านร่างกฎหมายดังกล่าว ในเดือนกันยายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด สภาได้ประชุมกันที่ซิดนีย์เพื่อพิจารณาข้อเสนอแก้ไขเพิ่มเติม สองร้อยแปดสิบหก ฉบับ จากอาณานิคม สภาได้สรุปร่างรัฐธรรมนูญในเดือนมีนาคม คศ หนึ่งพันแปด
แปดร้อยเก้าสิบแปด และบาร์ตันกลับไปยังรัฐนิวเซาท์เวลส์เพื่อนำการรณรงค์เพื่อให้มีการลงประชามติเห็นชอบ ในการลงประชามติในเดือนมิถุนายน แม้ว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนส่วนใหญ่ แต่ก็ได้รับเพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เสียง โดย แปดหมื่น เสียง เป็นจำนวนเสียงขั้นต่ำที่ผ่าน ในเดือนกรกฎาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาร์ตันลาออกจากสภาสูง เพื่อแข่งขันกับรีด เพื่อชิงที่นั่งในซิดนีย์คิง ในการเลือกตั้งทั่วไปปี คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แต่แพ้อย่างหวุดหวิด ในเดือนกันยายน เขาชนะการเลือกตั้งซ่อมในเขตเฮสติงและแมคเคลย์และได้รับเลือกเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านทันที ซึ่งประกอบด้วยทั้งฝ่ายสนับสนุนสหพันธรัฐ และฝ่ายต่อต้านสหพันธรัฐ ในเดือนมกราคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รีดได้รับเสียงสนับสนุนอย่างมากจากรัฐอื่น ๆ และเขาได้ร่วมกับบาร์ตันในการหาเสียงสำหรับการลงประชามติครั้งที่สอง ในเดือนมิถุนายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า โดยบาร์ตันหาเสียงไปทั่วทั้งรัฐ ผลปรากฏว่าผ่านด้วยคะแนนเสียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ เสียง ต่อ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ในเดือนสิงหาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเห็นได้ชัดว่าพรรคแรงงานอาจถูกชักใยให้ล้มรัฐบาลของรีด บาร์ตันจึงลาออกจากตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน เพราะเขาไม่เป็นที่ยอมรับของพรรคแรงงาน และวิลเลียมไลก็เข้ามาแทนที่ เขาได้รับการกล่าวว่าปฏิเสธข้อเสนอให้กลับมาเป็นอัยการสูงสุดอีกครั้ง เจ ที วอลเกอร์ เพื่อนร่วมงานของบาร์ตันในงานประชุมใหญ่ ได้เขียนไว้ในขณะนั้นว่า บาร์ตันมีฐานะทางการเงินไม่ค่อยดีนัก และเพื่อนของเขาบางคนซึ่งมีอยู่หลายคนกำลังพยายามช่วยเหลือเขา พวกเขาคงไม่พร้อมจะทำเช่นนั้น หากเขาเข้าร่วมกับไล เขาลาออกจากรัฐสภาในเดือนกุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อย เพื่อเดินทางไปลอนดอนกับอัลเฟรด ดีกิน และคาร์ล คิงสตัน เพื่ออธิบายร่างรัฐธรรมนูญต่อรัฐบาลสหราชอาณาจักร ช่วงเดียวกันนั้น ในวันที่ สิบห้า มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อย บาร์ตันได้ตีพิมพ์นิตยสาร United Australia จำนวน ยี่สิบแปด หน้า เพื่อเผยแพร่เรื่องราวที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อเสนอของรัฐบาลกลางในอนาคต ที่เขาหวังว่าจะได้เป็นผู้นำ รัฐบาลอังกฤษยืนยันคัดค้านการยกเลิกคำอุทธรณ์ต่อสภาองคมนตรี ตามที่ร่างรัฐธรรมนูญกำหนด ในที่สุด บาร์ตันก็ตกลงว่าเรื่องรัฐธรรมนูญ หรือ inter se จะถูกสรุปในศาลสูงออสเตรเลีย แต่เรื่องอื่นสามารถอุทธรณ์ต่อสภาองคมนตรีได้ เอ็ดมันด์ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสูงเป็นเวลา สิบหก ปี
บาร์ตันไม่เชื่อในความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ และในระหว่างการนำพระราชบัญญัติการจำกัดการย้ายถิ่นฐานมาใช้ เขาได้กล่าวว่า
ผมไม่คิดว่าหลักคำสอนเรื่องความเท่าเทียมกันของมนุษย์นั้น แท้จริงแล้วมุ่งหมายที่จะรวมถึงความเท่าเทียมกันทางเชื้อชาติด้วย ไม่มีความเท่าเทียมกันทางเชื้อชาติ มีแต่ความไม่เท่าเทียมกันพื้นฐาน เชื้อชาติเหล่านี้เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อชาติผิวขาว ผมคิดว่าไม่มีใครอยากให้ใครยืนยันข้อเท็จจริงนี้ ถือว่าไม่เท่าเทียมและด้อยกว่า หลักคำสอนเรื่องความเท่าเทียมกันของมนุษย์ ไม่เคยมุ่งหมายที่จะนำไปใช้กับความเท่าเทียมกันระหว่างชาวอังกฤษและชาวจีน การปฏิรูปที่สำคัญประการหนึ่ง คือการนำสิทธิออกเสียงของสตรีมาใช้ในการเลือกตั้งระดับสหพันธรัฐ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาตันเป็นอนุรักษ์นิยมสายกลาง และกลุ่มเสรีนิยมระดับสูงในพรรคของเขาไม่ชอบทัศนคติที่ผ่อนคลายของเขาต่อชีวิตทางการเมือง เขาเป็นชายร่างใหญ่ หล่อเหลา และร่าเริง ชอบรับประทานอาหารค่ำนานๆ และดื่มไวน์ชั้นดี และได้รับฉายาว่า โทบี้ทอสปอตจากเดอะบูเลติน ตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง บาตันอยู่ในอังกฤษเพื่อร่วมพิธีราชาภิเษกของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด ซึ่งถูกเลื่อนไปจากเดือนมิถุนายนไปเป็นเดือนสิงหาคม ทำให้การเสด็จกลับของบาตันล่าช้าออกไป เซอร์จอห์นฟอเรสต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ร่วมเดินทางไปด้วย และการเดินทางครั้งนี้ยังใช้ในการเจรจาเรื่องการแทนที่ข้อตกลงทางทะเล ระหว่างอาณานิคมของออสเตรเลีย และสหราชอาณาจักร ซึ่งออสเตรเลียให้ทุนสนับสนุนการป้องกันกองทัพเรือจากภัยคุกคามทางทะเลจากต่างประเทศด้วย ด้วยข้อตกลงระหว่างเครือจักรวรรดิและสหราชอาณาจักรในการประชุมอาณานิคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ดิกินไม่พอใจกับข้อตกลงนี้ และยกเลิก โดยย้ายไปขยายกองทัพเรือของออสเตรเลียอย่างมีนัยสำคัญ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ในระหว่างการเดินทางกลับมาจากอังกฤษ บาตันและฟอเรสต์ได้ไปเยือนแคนาดา รวมทั้งโตรอนโต ออตตาวา ซึ่งพวกเขาเป็นแขกของผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และชายฝั่งแปซิฟิกด้วย การเกษียณอายุของบาตัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม บาตันได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาผู้ก่อตั้งศาลสูงออสเตรเลีย การเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ทางการเมืองในอนาคตของเขา ได้มีมาอย่างยาวนานหลายเดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่พระราชบัญญัติตุลาการคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ได้ผ่านไปในเดือนสิงหาคม มีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเกษียณอายุจากการเมืองของเขา บางคนในพรรคของเขาคิดว่า เขาขาดความพลังและความมุ่งมั่นที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำรัฐบาลต่อไป
บาร์ตันเองก็ประสบปัญหาสุขภาพเป็นระยะระยะ รวมถึงอาการเป็นลมในห้องทำงานในช่วงต้นปี แพทย์แนะนำให้เขาลาออกจากการเมืองที่ยังคงดำเนินกิจกรรมอยู่ ในที่สุด เขามีประวัติปัญหาทางการเงิน และเห็นคุณค่าของความมั่นคงที่การแต่งตั้งตลอดชีพจะนำมา การแต่งตั้งผู้พิพากษาชุดใหม่นี้ดำเนินการโดยผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรี ซึ่งหลายคนมีความทะเยอทะยานของตนเอง และสนับสนุนให้เขารับตำแหน่งนี้ การแต่งตั้งของเขานั้นไม่ก่อข้อโต้แย้งมากนัก เพราะบทบาทของเขาในการร่างรัฐธรรมนูญ ประสบการณ์ในฐานะทนายความ และการยอมรับตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสกว่า ตำแหน่งประธานศาลฎีกา บาร์ตันเสียชีวิตเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จากภาวะหัวใจล้มเหลว ณ โรงแรมไฮโดมาเจสติกเมดลอบาร์ดรัฐนิวเซาท์เวลส์ เขาถูกฝังที่สุสานเซาท์เฮดเจเนอเรลในเขตชานเมืองวอลครุสซิดนีย์ ดูสุสานเวเวอร์ลีด้วย เขามีภรรยาและมีลูก หก คน เอ็ดมันด์ อัลเฟรด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้พิพากษาจากนิวเซาท์เวลส์ วิลเฟรด อเล็กซานเดอร์ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นักวิชาการรถคนแรกของรัฐนิวเซาท์เวลส์ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เจน อลิส พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่งงานกับเซอร์เดวิด มอร์แกน พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า อาโนฮิลเบิร์ต วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แต่งงานกับเจน ฮังเกอร์ฟอร์ดในซิดนีย์ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ต่อมาเขาอพยพไปแคนาดา ออสวอลด์ อองตัน แปด มกราคม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แพทย์ ไลลา สตีเฟนี พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่งงานกับโรเบิร์ต คริสโตเฟอร์ สกอตต์ สเกอร์วิง บุตรชายของนายแพทย์ซิดนีย์ โรเบิร์ต สกอตต์ สเกอร์วิง ในลอนดอน พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หลานชายของบาร์ตันผ่านทางแฮร์ริเอตพี่สาวของเขา ได้แก่อาร์เธอร์ โรบินสัน สสรัฐบาลจากวิกตอเรีย และนักธุรกิจไลโอเนลและวิลเลียมซิดนีย์ โรบินสัน